สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ecigelm กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีproduct มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็น Pod Open System นะฮะจากทางค่าย Smoant นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Charon Baby Plus นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ จากแพ็กเกจภายนอกก็จะเป็นกล่องกระดาษนะฮะ ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ฮะถ้าเทียบกับมือผม ก็จะค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควร แล้วก็ค่อนข้างหนานะครับ และหน้ากล่องเขาเนี่ยก็จะเขียนนะครับ Charon Baby Plus นะ แล้วก็จะมีรูปตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือหน้ากล่องดูเป็นงานศิลปะมากๆเลยครับอันนี้ ข้างล่างตรงนี้นะฮะจะเขียน UV 3D Print นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องฝาของเขานะครับ คือตัวนี้สามารถเปลี่ยนฝาได้นะฮะ ในส่วนของข้างหลังนะฮะก็จะเป็น content ต่างๆนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็น Charon Baby Plus นั่นคือตัวเครื่องนั่นเอง แล้วก็ให้คอยมานะฮะเป็น S2 Mesh Coil นะครับ 0.6 คือตัวนี้ผมจะแนะนำให้ใช้กับ salt nic เป็นหลักนะ ด้วยค่าโอห์มที่มันค่อนข้างสูงนะครับ จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น cartridge นะครับ เป็นหัว pod ของเขาที่เขาให้มา สายชาร์จ USB Type C นะครับ 1 เส้น แล้วก็จะมีใบ warranty card ใบ Certificate แล้วก็ User Manual นะครับจำนวนอย่างละ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างตัวนี้นะจะเขียน Charon Baby Plus Dragon นะฮะ อันนี้จะเป็นชื่อลายของเขานะครับ และที่เหลือก็จะเป็นช่องทางการติดต่อและการติดตามของเขานะฮะ ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้ โอเค มาเรามา unbox กันดีกว่า เปิดออกมานะฮะ หน้ากล่องก็จะเขียน Smoant ชัดเจนนะครับอันนี้ สิ่งที่เจออันแรกก็จะเป็นเจ้า user manual นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันนะอันนี้รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ขนาดของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 22คูณ45.6คูณ79.4มิลลิเมตรนะครับ power output ของเขาอยู่ที่ 1 วัตต์นะฮะต่ำสุดแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 35 วัตต์ครับ voltage range นะฮะอยู่ที่ 3.2 ถึง 4.2 โวลต์แล้วก็การชาร์จไฟของเขานะครับอยู่ที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์แล้วก็ใช้สายชาร์จเป็น Type C อันนี้ก็คือบอกไปแล้วนะฮะ ความจุน้ำยาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3.5 ml แล้วก็ตัวนี้มากับความจุเครื่องอยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลย ส่วนเรื่อง output mode นะฮะ ตัวนี้จะเป็น auto adjust นะฮะ คือจะจ่ายไฟตามค่าโอห์มของคอยนะครับตัวนี้ แล้วก็ resistance ในการรับค่าโอห์มนะฮะ ต่ำสุดอยู่ที่ 0.3 สูงสุดอยู่ที่ 3.0 โอห์มนะครับ ในส่วนวัสดุตัวเครื่องเป็น zinc alloy นะครับ แล้วก็บวกกับ PCTG หรือเป็นพวกพลาสติกนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของล่างตัวนั้นคือเขาบอกเรื่องคอยนะฮะ ก็จะสามารถใช้ S1 ก็จะเป็น DL นะฮะการสูบแบบ Direct Lung นะจะเป็น 0.4 แล้วก็จะเป็น S2 นะครับเป็น RDL RDL ก็จะแบบว่าเป็นกึ่งระหว่าง DL กับ MTL นะฮะจะเป็น 0.6 โอห์มนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น S3 นะฮะก็จะเป็น feel แบบ MTL นะฮะค่าโอห์มจะสูงหน่อยอยู่ที่ 1.2 โอห์มนะครับก็พูดง่ายๆครับคือตัวนี้มันสามารถใช้คู่กับคอยล์ Santi จากทาง Smoant ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องรายละเอียดการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะฮะคือตัวนี้ถ้าเกิดขึ้นไฟสีขาวเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ที่แบบว่า 70-100% นะขึ้นไฟสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่ที่ 20-70% นะครับแล้วถ้าเกิดไฟขึ้นเป็นสีแดงเนี่ยแบตของเราเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 5% ถึง 20% นะครับผมอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นประมาณไหนนะในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นใบ warranty กับใบ certificate นะครับก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับในกล่องมีอะไรอีกก็จะมีตัวเครื่องนะฮะเดี๋ยวผมค่อยเอาออกมาดูนะผมขอดูว่ามีอย่างอื่นอีกไหมข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นอะไรบ้าง อันนี้ข้างล่างของเขานะครับก็จะเป็นสายชาร์จ USB ครับ Type C จำนวน1เส้น เป็นประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะตัวคอยน่าจะติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะผมคิดว่างั้นนะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อที่ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องของเขาค่อนข้างมีน้ำหนักระดับหนึ่งเหมือนกันนะจากที่ผมถือเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีมากๆเลยคือเรื่องของแบบงานของเขานะคือฝาเนี่ยมันจะไม่ได้เรียบนะฮะมันจะเป็น feel แบบนูนๆขึ้นมานะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยและที่สำคัญนะครับมันสามารถถอดเปลี่ยนฝาได้ด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะถอดได้เหมือนกัน แล้วฝาของเขาเนี่ยมันสามารถแบบว่าซื้อเปลี่ยนได้นะฮะคือทาง Smoant เนี่ยคือทำลายฝาออกมาค่อนข้างเยอะครับประมาณ15ลายก็คือมีตัวเลือกให้เราค่อนข้างเยอะเลยครับอันนี้เดี๋ยวมาดูกันในส่วนอื่นๆต่อนะครับอันนี้นะฮะก็จะเป็นไฟบอกสถานะนะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่ผมพูดไปนะข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นรูเสียบชาร์จนะฮะเป็น Type C นะฮะเป็นรู Type C แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรูไว้เสียบแบบสายคล้องคอครับอันนี้แต่ว่าทาง Smoant ไม่ได้ให้สายคล้องคอมานะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอดูตัวขั้วของเขาก่อน ตัวขั้วของเขาเนี่ยจะเป็นขั้วแม่เหล็กนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีซิลิโคนนะฮะแปะไว้กันน้ำยาซึมด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะทำมารองรับในเรื่องการน้ำยาซึมเลยครับอันนี้น่าจะทำออกมาได้ดีอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วก็ตัวเครื่องก็จะไม่มีปุ่มกดอะไรเลยนะฮะอันนี้ไม่มีอะไรเลยน่าจะเป็นการสูบแบบ auto airflow ล้วนๆเลยครับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นหัว pod ของเขานะครับก็จะเป็นพลาสติกนะอันนี้ค่อนข้างออกไปในทางที่แบบใสอยู่พอสมควรเหมือนกันก็น่าจะมองง่ายอยู่พอสมควรในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นรูลมนะฮะสามารถปรับรูลมจากตัวแท้งของเขาได้เลยช่องเติมน้ำยามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรเลยครับและการเปิดปิดค่อนข้างแบบง่ายมากครับอันนี้ใหญ่นะค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวคอยนะฮะอันนี้ก็ต้องแกะออกก่อนนะครับ วิธีการถอดคอยเราก็ดึงออกมาเลยนะครับไอตัวนี้มันจะเป็นฐานมันนะ ลักษณะนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานพินของเขานะฮะให้เราหมุนออก ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวคอยของเขาครับ 0.6 เมตรคอยนะฮะจากทาง Smoant คือตัวนี้สำคัญมากๆนะฮะตัวพินอันนี้อย่าหายนะครับพอเราจะใช้เราก็เสียบเข้าไปครับแล้วก็หมุน ให้สุด ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันดีกว่านะฮะวันนี้น้ำยาที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นเจ้ามูโรซอลนะฮะตัวนี้จะเป็นกลิ่นองุ่นนะครับ เรามาเติมกันดีกว่านะครับ เปิดจุกน้ำยานะฮะก็เติมเข้าไปเลย พอเราเติมเสร็จแล้วนะฮะเราก็แช่ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ ก็ในขณะนี้คือผมรอแช่น้ำยาอยู่นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำเรื่องฝาแต่งก่อนนะครับกับเจ้า Charon Baby Plus นะฮะคืออย่างที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีทั้งหมด15ลายนะฮะอันนี้ก็จะเป็น1ใน15ลายนะครับที่เขามีมานะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่าแพ็กเกจข้างในเนี่ยมันเป็นประมาณอะไรยังไงนะฮะข้างหน้ากล่องก็จะแบบ feel คล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกับเจ้าตัวเครื่องเลยแต่ว่าจะไม่นูนนะฮะข้างหลังก็จะเขียนชัดเจนนะฮะ Magnet Panel นะฮะฝาแต่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองแกะมาดูนะ ข้างในเป็นยังไง อ๋อตัวฝาของเขาก็จะคล้ายกับหน้ากล่องเลยครับอันนี้ประมาณนี้นะครับข้างหลังก็จะเขียน Charon Baby Plus นะฮะ Smoant Big Power Design by Smoant นะครับประมาณนี้อันนี้ฝาแต่งของเขานะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็แช่น้ำยามาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามา test ฟิลสูบกันดีกว่านะครับกับเจ้า Smoant Charon Baby Plus ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลย พอใส่เข้าไปจะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะฮะตอนนี้ขึ้นเป็นสีขาวนะให้ดูกันได้ชัดอีกที ไฟขึ้นเป็นสีขาวนะฮะอันนี้แบตจะอยู่ที่ 70-100% นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปิดรูลมหมดเลยนะฮะถ้าเราปรับไปทางซ้ายเนี่ยคือมันจะเปิดรูลมหมดนะฮะถ้าอยากให้แน่นขึ้นเราก็ปรับไปทางขวานะฮะ แบบนี้คือจะแน่นเลย เดี๋ยวผมขอเปิดไว้ให้สุดก่อนแล้วกันนะฮะจะดูเรื่องควันด้วยนะครับอันนี้ลอง test กันดูครับผม คือตัวนี้จ่ายไฟค่อนข้างแรงนะจากการ test เมื่อกี้ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบมาไวมากค่อนข้างมาไวพอสมควรเลยนะฮะถ้าเทียบกับ pod Open System ที่มีปริมาณแบต 1,000 มิลลิแอมป์อ่ะผมว่าตัวนี้จ่ายไฟค่อนข้างดีนะส่วนในเรื่องฟิวสูบเนี่ยจากการที่ผมเปิดรูลมหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นฟิวสูบที่ค่อนข้างโล่งอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำควันออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันสำหรับ pod ตัวแค่นี้นะทำควันออกมาได้ดีเลยในส่วนของรสชาติและเรื่องกลิ่นก็ให้ความคมชัดอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเล่นค่าโอห์มที่มันสูงกว่านี้ผมคิดว่ากลิ่นมันน่าจะชัดกว่านี้อีกประมาณหนึ่งเหมือนกันนะคือคอย 0.6 อ่ะมันจะออกเป็น feel แบบฉ่ำๆนะครับหวานๆหน่อยแล้วก็ในเรื่องของปากสูบของเขาเนี่ยจากการที่ผมลองคาบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างพอดีปากผมมากเลยมันไม่แบนจนเกินไปครับแล้วก็มันไม่ได้อ้วนจนเกินไปด้วยคือโดยรวมผมมองว่ามันดีในเรื่องของการจ่ายไฟครับตัวนี้แล้วก็ตัวงานด้วยส่วนหนึ่งและที่สำคัญเลยคือเรื่องฝาครับสามารถเปลี่ยนได้ใครที่เป็นคนขี้เบื่อและเป็นสายสะสมเนี่ยผมมองว่าน่าจะซื้อฝาแต่งมาแบบเปลี่ยนกันสนุกเลยครับอันนี้โดยรวมก็จะประมาณนี้นะฮะกับเจ้า Smoant ตัวนี้นะครับ Charon Baby Plus นะฮะใครที่กำลังมองหา pod Open System นะฮะที่สามารถแต่งลวดลายได้นะฮะเปลี่ยนฝาแต่งได้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ใครสนใจนะฮะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ add ไลน์ของเรามาได้เลยนะฮะ ecigelm นะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปตัวนี้นะฮะถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขาดเหลืออะไรไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและถ้ามี product อะไรมาใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบหยิบมา unbox ให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ